ตรงหน้า ระวัง อย่า ปด ยกออกอึบ
บรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ตรงหน้า วันที่หัด เอาลง ลำดับนี้เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ถวายพานพุ่มดอกไม้สดเป็นราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ ขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ตรงหน้า วันที่หัด เอาลง พัก ครับขออนุญาตเรียนเชิญ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งหมด ตรง ครับเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ถวายพวงมาลัยกรเป็นราชสักการะ ถวายความเคารพพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งหมด ตรง พัก
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสในลำดับต่อไปค่ะ ในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจ
ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ที่ร่วมกันปฏิบัติงานในหน้าที่ตลอดมาอย่างเต็มกำลังความสามารถทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ แม้ว่าจะมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของอาชีพตำรวจเรา แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถปฏิบัติภารกิจในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมได้ ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้กฎกตล.ระเบียบหลักเกณฑ์ว่าด้วยการแต่งตั้งยังไม่อาจเริ่มกระบวนการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ ประกอบกับมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 335/2567 ลงวันที่ 26 กันยายน 2567 ให้พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร เป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ผมจึงขอส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้แก่พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ณ บัดนี้ สุดท้ายนี้ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนองค์บูรพกษัตริย์ไทยทุกองค์ทุกพระองค์ โปรดปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงตลอดไป
และในลำดับต่อไป
เรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะพ้นจากหน้าที่ราชการ เนื่องจากเกษียณอายุราชการ ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันที่จะต้องพ้นจากหน้าที่ราชการ ในวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้ เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดี ลักษณะที่ 15 การรับส่งงานในหน้าที่ราชการสำหรับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานฝ่ายอำนวยการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้จัดทำบันทึกการรับส่งงานในหน้าที่ราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามระเบียบ เพื่อประกอบการส่งมอบหน้าที่ราชการในวันนี้ กับผมในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสสูงสุดในขณะนี้ เป็นผู้ทำหน้าที่รับมอบงานในหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมทั้งบัญชีรายการเอกสารที่เกี่ยวข้องไว้ เพื่อจะได้ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบต่อไปครับ
บันทึกภาพครับ
ในการ ส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอเคครับโอเคครับโอเค